คือทหารเกณฑ์เราเนี่ยเรื่องหักเงินเนี่ยแต่ไอ้ดูดซ่วมไอ้ w i ไ i นี่ไม่มีแน่นอนกนนีผมตั้งกรรมการตามสอบย้อนหลังถ้าเรื่องอย่างนี้มีเนี่ยมันผิดชัดเจนอาจจะไม่พูดมากนะแต่ว่าก็มันจะติดใจคนอยู่เรื่องพลทหารคือทหารเกณฑ์เราเนี่ย เรื่องหักเงินเนี่ยท่านนะอันนี้ไม่สบายใจกันทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าสบายใจนะทางผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงของเหล่าทัพไม่สบายใจเพราะผมมีนโยบายชัดเจนว่าเราจะต้องสร้างแรงจูงใจให้คนมาสมัครแล้วถ้าไปหักเงินเดือนเขาอย่างนี้มันสวนทางไม่นแรงจูงใจที่ไหนมันมีแต่คนเพ่นเพราะนั้นไอ้ที่ทำถ้าหักแบบนั้นเนี่ยผมคนแรกที่ เราก็สั่งไปดูฮะไปดูมันก็มีข้อเท็จจริงอยู่หรอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการหักกันแบบนี้อยู่ผมก็ไปดูอะไรหักด้วยเหตุด้วยผลไม่เหตุด้วยเหตุผลก็พบว่าอย่างนี้ครับทหารเกณฑ์มาจากบ้านก็มาตัวเปล่านะเขาบอกเปล่าก็จะก็คือเงินไม่ได้มาเครื่องใช้ก็ไม่มีแหละก็มาอยู่มาอยู่มากินมาใช้ก็มีเงินเดือนให้คราวนี้เขาต้องกิน เขาต้องใช้เขาต้องมีชุดหลายอย่างที่มันจะต้องอำนวยความสะดวกเขากะให้เขาไปหุงอาหารกินเองก็ไม่ใช่หาซื้อสบู่ยาสีฟันเองก็ไม่ได้หรือจะไปหาตัดชุดเองข้างนอกก็ไม่ใช่มันเลยเกิดการาคล้ายๆกับว่าเกิดการเกื้อกูลกันระหว่างก็ภรรยาทาหารเนี่ยผ่านชั้นผู้น้อยรายได้น้อย เขาก็จับกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจในค่ายทหารทหารอยากตัดชุด mm hmm. เขาก็รวมกันตัดตัดเยอะๆมันก็ได้ราคาถูกดีกว่าไปซื้อเปลี่ยวเดียวก็เกื้อกูลกันมาแบบนี้แล้วก็หักกันก็ของครอบครัวทหารก็พออยู่ได้ทหารเองก็สะดวกพอซื้อเป็นรถก็ได้ราคาถูกเรามีคนอำนวนตัดแบบเดียวกันชิ้นเดียวกันเหมือนกันหมดอแล้วคนก็ถามว่าแล้วกองทัพ ไม่ได้มีชุดให้เขาเหรอเสื้อผ้าไม่ให้มีให้ทหารเหรอทำไมให้เขาไปซื้อไปหักเขาเรามีครับพื้นฐานเพียงพอที่จะใช้นี่มีครบชุดฝึกสามชุดอย่างน้อยแต่ทหารเราก็วัยรุ่นนะครับบางครั้งเขาก็อยากได้เพิ่มอยากได้ชุดวอมเพิ่มชุดได้สามไม่พอก็อยากได้ชุดหนึ่งใส่กลับบ้านเ็าโกโก้หน่อยก็ไปสั่งตัดเพิ่มสั่งตัดเพิ่มเนี่ยตอนนี้เป็นค่าใช้ใจ่าย ก็ไปตกลงกันกันกบทางร้านค้าก็หักกันหลายอย่างโดยเพราะเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อให้ทุกอย่างถึงจะซื้อให้พอ,อยังชีพทั้งหมดแล้วแต่ว่าไอ้เกินที่อยากได้เนี่ยทหารก็คันจะไปซื้อเองกับรวมกลุ่มกันซื้อในค่ายมันได้ถูกกว่าเพื่อความสะดวกเมื่อก่อนก็หักเดินเดือนกันแต่ไอ้ดูดซ่วมไอ้ไวไฟนี่ไม่มีแน่นอน ไม่เคยมีแน่นอนมีเนี่ยต้องผมตอนนี้ผมตั้งกรรมาการตามสอบย้อนหลังถ้าเรื่องอย่างนี้มีเนี่ยมันผิดชัดเจนต้องลงโทษต่อไปก็ยิ่งไม่ได้เพราะนั้นไอ้ถ้าหักไอท้ที่รายการที่ผมว่ามาทั้งหมดตามความจําเป็นนี่เราก็เกื้อกูลกันระหว่างครอบครัวทหารกับทหารเนี่ยคุณมาจากบ้านไม่มีอะไรก็อยู่กันกินหรือว่าก็ไปซื้อของร้านสวัสดิการเมื่อก่อนก็ขอให้หักก็ว่ากันไปแต่ต่อไปนี้ไม่มีแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยท่านไปดูวันนี้ประกาศแล้วนะครับสื่อมวลชนก็ลงแล้วว่าอะไรหักได้หักไม่ได้เพราะต้องให้ทหารได้รับเงินเดือนสูงที่สุดที่จะทําได้ไอ้ที่แบบเดิมเหลือห้าพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันนี่ไม่ยอมนะเพราะนั้นเงินเดือนใหม่วันนี้ทหารที่ได้หมื่นหนึ่งพันเนี่ยหักหน้าหักหลังแล้วผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดต้องให้เขาอยู่ที่เก้าพันหนึ่งหมื่นแปดพันะพวกนี้แล้วข้อสําคัญที่สุด เป็นคำสั่งชัดเจนว่าจะหักอะไรเนี่ยต้องเจ้าตัวเขายินยอมนะต้องพลทหารยินยอมไม่หักแล้วหักราคาเท่าไหร่ราคาต้องเปลนธรรม้นะต้องไปตรวจสอบอีกไปคิดจะหักไปบวกเข้าหักเอาหักคอเด็กนี้ไม่ได้เอาเรื่องนี้ท่านสบายใจครับว่าต่อไปนี้เนี่ยผมได้สั่งการให้เจเลยสั่งการให้ทหารระดับพบัมชาได้ออกไปสอดส่อง